สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
ครับในวันนี้ทางกรุงเทพมหานครได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งในปีนี้จัดที่สวนเบญจวชิรทัศน์หรือสวนรถไฟครับ ซึ่งในครั้งนี้ทางสำนักการระบายน้ำได้เข้าร่วมกิจกรรมในการจัดงานในวันเด็กแห่งชาตินี้ด้วยสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยครับ
ยังไม่บินเฮไว้ก่อน
น้องคนไหนนะคะที่มาจากศูนย์เยาวชนหนองจอกนะคะ ตอนนี้
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางนีนาถ ชลิตานนท์ ปลัดกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติของกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งกรุงเทพมหานครจัดขึ้น ณ สวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟ เพื่อฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด วันเด็กสนุก บุกเมืองวิทยาศาสตร์ เป็นการส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีความสมบูรณ์ทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา รวมถึงมีความรับผิดชอบ รู้จักการรักษาระเบียบวินัย สามัคคี มีคุณธรรม และกล้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ที่เหมาะสมกับวัย ผ่านกิจกรรมหลากหลายให้เด็กสามารถนำประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนและครอบครัวได้สร้างสรรค์กิจกรรมร่วมกัน เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวเห็นความสำคัญของเด็กเยาวชน และรู้จักวิธีเลี้ยงเด็กให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย กิจกรรมสร้างสรรค์จากหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร สอดคล้องกับ สิบ มาตรการเร่งด่วน และ หก นโยบายร่วมสร้างกรุงเทพมหานคร ของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยแบ่งออกเป็น หก โซนดังนี้ โซนมหานครแห่งความปลอดภัย โซนมหานครแห่งความสุข โซนมหานครสีเขียว โซนมหานครแห่งการเรียนรู้ โซนมหานครแห่งโอกาสของทุกคน และโซนมหานครแห่งอาเซียน รวมทั้งการมอบทุนการศึกษา การจัดนิทรรศการ และกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ และในกิจกรรมครั้งนี้ทางสำนักการระบายน้ำก็เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วย ซึ่งอยู่ในโซนมหานครแห่งความปลอดภัย และมีกิจกรรมแข่งขันเกม กีฬาและการละเล่นต่างๆ การตอบปัญหาชิงรางวัล และการแสดงบนเวทีสวนสนุกและอื่นๆอีกมากมายครับ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์